ถ้าหากว่าลักษณะของตัณหาเนี่ย จะเข้าไปตั้งความปรารถนาในจักษุ ขอเราพึงมีจักษุอย่างนั้นสมมติว่า ตาขณะนี้เห็นอาจจะไม่ชัดนักใช่ไหม ไปตัดแว่นสัก 300-400 อย่างเงี้ย ต่อไปขอให้ตาแบบวิเศษวิเศษหน่อยอ่ะ มีตาที่มีคุณภาพดีกว่านี้การเข้าไปตั้งนักลักษณะนี้เป็นเรื่องของ ตัณหาคือเข้าไปตั้งความปรารถนาในจักษุ นี่เป็นชื่อของตัณหาว่านั่นของเรา บางคนเนี่ยตั้งความปรารถนาโดยอาศัยทำบุญเลยพอพูดถึงจักษุปั๊บจะทำบุญให้ทาน ไปหาทำบุญประเภท ให้แสงสว่างเป็นทานใช่ไหม ขอเราพึงมีจักษุอย่างนั้นนั้นตั้งเป้าหมายเพื่อจักษุ อันนี้เป็นเรื่องของ ตัณหา ตัณหาก็คืออยากได้ตาแบบนี้อีกอ่ะ ใครใครไม่อยากได้บ้าง ไปพิจารณาไอ้คำว่าจักขุมาจากจักขติแปลว่าชอบ เช่น ท่านบอกว่ามัทุงจักขติว่างั้นชอบน้ำผึ้ง พยัญชนะจักขติชอบกับข้าวว่างั้นอันจักขุมาจากจักขติ งั้นจักขุนั้นเป็นเหตุให้เกิดจักขุวิญญาณเป็นเหตุให้เกิดการเห็น อันจักษุนั้น สัตว์ทั้งหลายที่ยินดีในจักษุเนี่ยนะ ถ้าลองใครบอกว่าตาจะบอดแล้วนะ มันจะเห็นความยึดถือของพวกเราโดยธรรมดามันยึดจนไม่รู้จะยึดยังไงนะ อย่างเช่นคนไปเที่ยวนะ การท่องเที่ยวไปแต่ละแห่งเนี่ยสมบัติทางตาทั้งนั้นเลย เป็นเรื่องของการไปใช้ตาทั้งหมดเลยถ้าหากว่าคนตาบอดนะโอ้จะไปเที่ยว ที่ไหนที่มันสวยงามที่สุดนะ ที่แต่งได้วิจิตรขนาดไหนถ้าตาบอดเนี่ยเอาไหม ไม่มีใครอยากไปเที่ยวแล้วดนตรีเพราะๆให้คนหูหนวกฟังเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นจักขุนั้นน่ะ ที่ลักษณะของตัณหาจะเข้าไปยินดีว่าให้เรามีตาที่ดีขึ้นชัดขึ้นใสขึ้นอะไร คือถ้าเราเป็นนั่นนะคือว่าคำว่านั่นเป็นลักษณะของมานะเข้าไป คือถ้าหากว่าเป็นทางคนแขกเลยเขาฟังออก ถ้าหากว่าเราเป็นนั่นเนี่ยเป็นลักษณะเกิดการเปรียบเทียบเข้ามา บางคนเนี่ยเปรียบเทียบเลยนะ อย่างของอาตมานี่แหละ หลายองค์มานั่งเรียนด้วยกันเขาใช้แว่นกันหมดแล้วเรายังไม่ทันใช้แว่นเลย ตาเราดีกว่า พอเข้าไปยินดีเข้าไปยึดติดในลักษณะนี้แหละเป็นเรื่องของมานะ มานะเกิดการเปรียบเทียบเลยโอ้เราก็อ่านหนังสือใช้เวลาเท่าๆกันแต่เราไม่ต้องใช้แว่นคนอื่นเขาใช้แว่นนั้นตาเราดีแต่ตาเขาบางวันนี้คนนั้นทำไมเขาตาดีจังเลยไกลๆเขาก็มองเห็นไม่ตาเราไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็น การเปรียบเทียบในลักษณะนี้เป็น มานะเรียกว่าเราเป็นนั่นคนแขกเข้าใจเลย แต่คนไทยฟังแล้วก็ต้องมาแปลเป็นไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจว่าเราเป็นนั่นนี่เป็นลักษณะของมานะที่เกิดการเปรียบเทียบระหว่างตาภายในกับ ตาภายนอก ตาของเรากับตาของคนอื่นแตกต่างกันนะ ลักษณะนั้นไปเรียกว่า เราเป็นนั่น
เราเป็นนั่น
และสุดท้ายคือ บาลีเขาใช้คำว่าเอโซหมัสมิ นั่นเป็นอัตตาของเรา จักขุกับอัตตานี้อันเดียวกันเราอันใดจักขุก็อันนั้น จักขุคืออัตตาอัตตาคือจักขุ มันถ้าตาบอดปั๊บ คล้ายๆกับว่าดับเลย ชีวิตเราดับเลย หรืออีกในหนึ่งนะ เห็นนามขันธ์เป็นอัตตา อัตตาเนี่ยอยู่ในจักขุอีกครั้งหนึ่งลักษณะนี้เป็นชื่อของ เห็นโดยมานะ ทีนี้พระองค์บอกว่าอย่าไปตามเห็นแบบนั้นอย่าไปเห็น ตามเห็นด้วยอำนาจของตัณหามานะทิฏฐิแบบนั้น แต่ให้เห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง เห็นด้วยปัญญาอันชอบเห็นยังไงก็เห็นว่าจักขุเป็นความใสแห่งรูปชนิดหนึ่ง เป็นความใสแห่งมหาภูตรูปพอที่จะกระทบ สีได้ สามารถที่จะกระทบสีได้จักขุอันนี้เป็นวัตถุให้เกิด จักขุวิญญาณจักขุอันนี้นี่ มีกรรมเป็นเหมือนกับพ่อแต่งขึ้นมา มีอวิชชาตัณหาอุปาทานเหมือนกับ แม่ที่คอยอุปถากเลี้ยงดูเป็นอย่างดีมีอาหารเหมือนกับพี่เลี้ยงนางนมคอยบำรุงอุปถัมภ์ทั้งอาหารด้วยอุตุด้วยจิตด้วยคอยอุปถัมภ์อยู่นั่นแหละ จักขุนี้ถ้าปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้า อุปถัมภกกรรมมาหล่อเลี้ยงนะตาเราจะดีวันดีขึ้น ตาเราจะดีขึ้นจากคนที่ตาไม่ดีตาก็จะสุขภาพตาจะดีขึ้น ถ้าอุปถัมภกกรรมดีอาหารดี อาหารก็คือพวกวิตามินบางอย่างที่เข้าไปบำรุงเรื่องตาดีก็จะทำให้สุขภาพตาเนี่ยดีขึ้น ถ้าอุปปีฬกกรรมมาเบียดเบียน ถ้าอุปปีฬกกรรมมาเบียดเบียนตามจะเป็นยังไง พร่าเลยนะ อะไรก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วมองไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยเห็น ไอ้ทีนี้อุปเฉทกกรรมมาตัดรอนนี่จะเป็นยังไง บอดสนิทเลยอ่ะ เป็นตาที่บอดสนิทเลยก็ สะเก็ดหินไม่นะกระเด็นแผ่นดินตั้งเป็นพันพันไร่ใช่ไหมกระเด็นได้สายตาพอดีเป๊ะเลยแตกพอดีเลยถ้าเป็นลักษณะนั้นเป็น ปเฉทกกรรมมาตัดเลย ตัดรอนปสาทรูปอันนั้นให้เสียหายไปฉะนั้น ตัวจักขุซึ่ง มีปัจจัยเกิดขึ้นถ้าปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งวิบัติไปจักขุก็ หมดสภาพ การพิจารณาอย่างนี้เนี่ย เข้ากับเรื่องที่กำลังกล่าวเลยว่าใน ลักขณสูตรที่ว่าปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นน่ะ พระองค์ทรงพิจารณาอย่างนี้แหละว่ารูปจักขุนี้เป็นรูปใช่ไหม จักขุนี้เป็นรูปทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเชื่อว่าไม่เที่ยงเพราะอาจว่า สิ้นไป เขาเกิดด้วยปัจจัยอย่างนี้เขาก็สิ้นไปไม่เที่ยงคือขยัตเถนะสิ้นไป ขยัตเถนะนะก็คือขยะบวกอัฏฐะ นั้นขยะก็คือ สิ้นไปหมดไปเสื่อมไป จักขุก็เหมือนกันชื่อว่าไม่เที่ยงเพราะมันขยะ แปลว่า เสื่อมสิ้นไป บอกว่าจักขุเป็นขยะเนี่ยฟังยากนะแต่ถ้าบาลีเขาฟังขยัตเถนะนะจักขุมีความหมายว่าไม่เที่ยงเพราะความหมายของจักขุคือสิ้นไป จักขุนี้เป็นทุกข์เพราะอาจว่าพยัตเถนะพยะแปลว่า น่ากลัว จักขุเนี่ยน่ากลัว ถ้าคนที่ยังไม่เห็นโทษของจักขุนะอาจจะไม่รู้เลยแต่ว่าจักขุเนี่ยตัวมันเองก็เป็นที่ตั้งแห่งโรคภัยมากมาย ตัวของจักขุเองเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนเขา เป็นโรคชนิดหนึ่งที่ตานะ มันคล้ายๆมันจะคันตลอดเลย จะคันที่ตาเนี่ยเพราะว่ามันติดเชื้อก็ไปหาหมอ เราก็นึกว่าเราไปคนเดียว ไปถึงเนี่ยคนไข้นั่งเรียงกันพอๆกับมานั่งฟังธรรมนี่แหละไปหาจักษุแพทย์ ที่ตอนนั้นอยู่ที่อุบลราชธานีไปนั่งเรียงกันโอ้โหมานั่งเพื่อคนโน้นก็ปิดตาคนนี้ก็ปิดโอ้มันแสดงว่าโรคนี้คนนี้เป็นมากจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นโรคภัยอย่างนั้นเขาเป็นทุกข์จักษุจึงน่ากลัว และจักษุนี้ยังเป็นเหตุให้โจรเนี่ยปล้นจักขุเหมือนบ้านร้างใช่ไหมอายตนะภายนอกนี่เข้ามาอีก เพราะฉะนั้นพระองค์กล่าวใน อาทิตตปริยสูตร ถ้าอาศัยการเห็นนี่ทำให้ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะทำให้เกิดราคะเกิด นะพระองค์บอกว่าเอากรรไกรตัดเล็บมาคว้านให้มันแตกถ้ายังจะดีกว่าที่จะปล่อยให้จิตเป็นบาปโดยอาศัยจักขุเพราะฉะนั้นจักขุเนี่ยมันจึงน่ากลัวเพราะเป็นเหตุแห่ง โทษภัยต่างๆอีกมากมายมหาศาล คนส่วนหนึ่งที่ก่อกรรมทำชั่วนะถ้าไม่มีจักขุเขาไม่ได้เห็นภาพบางภาพนะ ไม่อาศัยจักขุไปเห็นภาพบางภาพเขาจะไม่ทำชั่วเลย เพราะเห็นภาพบางภาพเนี่ยทำให้คนเนี่ยปาณาติบาตก็ได้ อทินนาทานก็ได้กาเมสุมิจฉาจารก็ได้มุสาวาทก็ได้ พุทธวาจาก็ได้สัมผัปปลาปะก็ได้ปิสุนาวาจาก็ได้ ถึงกับอภิชาก็เกิดพยาบาทก็เกิด เพราะอาศัยจักขุนั่นแหละเป็นปัจจัยให้เกิดมิจฉาทิฏฐิอันตัวเนี่ยเป็นเรียกว่ากระแสแห่งวัฏทุกข์ ถ้าหากว่าการกล่าวถึงว่าจักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเนี่ยเขาเรียกว่าพูดในลักษณะของปัญญาที่เป็นวิปัสสนาที่เป็นปริญญาเข้าไปวิจัย ในชั้นต้นนี่นะ ในเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลกรรมและผลของกรรมนี่เขาชัดเจนแล้ว ถ้าหากว่าการกล่าวที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยเป็นตีรณะปริญญา แต่อย่างที่คุณวิลาวันกล่าวเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าปัญหาคือญาตะปริญญาก็ยังไม่ทันชัดเลย นั่นแหละ มันก็ให้ฟังไว้หลายๆระดับยังเห็นอานิสงส์ของตาก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ก็คือทำให้เห็นว่าผู้ใดยังยินดีในตาก็ไม่พ้นตา พูดอีกสำนวนหนึ่งบอกพูดยินดีในทุกข์ก็จะไม่พ้นจากทุกข์เพราะว่า ขณะที่โลภะเกิดขึ้นยินดีในจักขุเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะ โลภะตัวนั้นเนี่ยก่อภพใหม่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงถ้ายังยินดีในจักขุไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้จักขุ ถ้ายังยินดีในจักขุนะอย่าคิดเลยว่าจะได้นิพพาน ไม่มีทางเพราะโลภะเกิดขึ้นยินดีในจักขุเสียแล้วในขณะนั้นท่านจะต้องอาศัยจักขุเพื่อ เจริญอาสัมโมหะสัมปชัญญะหรือ ตั้งแต่ญาตปริญญาเป็นต้นไป และต่อไปนะจักขุหรือรูปเนี่ยเป็นอนัตตา คำว่าเป็นอนัตตาเพราะอาจว่า อาสารกัตเถนะ จักขุเป็นอนัตตาเพราะอาสารกัตเถนะแปลว่าไม่มีสาระเลย จักขุนี่มีสาระไหม สาระในที่นี้คืออะไรเอาสาระก่อนถ้าสาระเป็นยังไง สาระนี่หมายความว่าสาระหนึ่งต้องสิ่งนั้นต้องเป็นนิจจสาระสิ่งนั้นต้องเที่ยง นะสิ่งที่เป็นสาระหนึ่งเที่ยง สอง สุขสาระมีความสุข สาม อัตตสาระเป็นอัตตา แล้วก็ สุภาสาระเป็นความงามแล้วจักษุนี้เป็น นิจจสาระไหม มีความเที่ยงอยู่ในนั้นไหมไม่มี เป็นสุขสาระไหมมีความสุขไหมในจักขุ จักขุนี่มีความเป็นแก่นสารไหม ทีนี้เขามีคำถามว่าจักขุนี่งามไหม เขามีพระเถรีรูปหนึ่งสมัยก่อนเนี่ย บวชตั้งแต่ยังงามเลยก็สุภาเถรี เป็นเถรีที่งามมาก ก็บอกว่า ผู้ชายใดมองเห็นนางเหลือบตามองเห็นปั๊บเนี่ยใจต้องหวั่นไหวเลยอ่ะ ทีนี้ มันก็บวชแล้วก็เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะเขาเรียกสำนวนทางคัมภีร์เขาเรียกนักเลงเจ้าชู้ ก็คือคนที่ไปหมายปองหญิงคนใดคนหนึ่งเขาเรียกนักเลงเจ้าชู้ ก็ไปติดตามพระเถรีเนี่ยอ้อนวอนเธอก็ยังสาวอย่างนั้นฉันมีทรัพย์นะฉันจะไปเลี้ยงดูเธออย่างนั้นก็ไป ให้ความหวังเต็มที่เลย นางก็ถามว่ารักใช่ไหมบอกว่าใช่รักส่วนไหนก็ว่างั้นรักดวงตา บอกว่ารักดวงตาเท่านั้นแหละนางเนี่ยควักตาให้เลย ถ้ารักจริงๆบอกว่าตางามทำไมไม่เอาดวงตาไปล่ะนะอุตส่าห์ควักตาให้เลยนะนางควักให้จริงๆเลยนะ เป็นพระอรหันต์แล้วตอนหลัง ก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็ พอเฝ้าพุทธเจ้าก็เล่าเรื่องนั้นให้พุทธเจ้าฟังตอนหลังนางก็ได้ดวงตาคืนเหมือนเดิมก็ไม่ถึงกับบอด แต่เพราะว่าถ้ามันงามจริงๆอ่ะ เราก็น่าจะเอาดวงตามาเลยใช่ไหมแต่นี่มันไม่ใช่บอกโอ้โหคุณเนี่ยยิ้มสวยจังฟันงามเลยว่าถอดเอาไปสักซี่ไหม นั้นความงามในนั้นจริงๆเนี่ยมันคืออะไรในขณะที่เรา เรียกว่าวิปลาสหรือวิปริตก็คือเมาแล้วน่ะจึงเห็นว่างามอ่ะถ้าสางเมื่อไหร่ก็หมดงามแล้ว เพราะฉะนั้น รูปเหล่านี้จึงเป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา การตามเห็นเพื่อปฏิเสธ ตัณหามานะนั่นแหละ คนที่เห็นโดยที่ไม่เกิดตัณหามานะเนี่ยเห็นอย่างไร พิจารณาจักษุอย่างไรตัณหามานะจึงไม่เกิด พันก็ต้อง พิจารณาจักษุ ชั้นต้นเลยนะ เห็นจักษุเป็นจักษุ เอ๊ะเป็นยังไงแสดงว่าคนทั่วไปไม่ได้เห็นจักษุเป็นจักษุใช่ไหม ไม่ได้เห็นจักษุในลักษณะ จักษุตามความเป็นจริงของจักษุแต่จะเข้าไปสำคัญหมายในจักษุด้วยอำนาจของ ตัณหามานะและทิฏฐิไม่ได้พิจารณาเห็นจักษุอย่างที่มันเป็น จักษุจริงๆมันเป็นอะไรมันเป็นรูปธรรมชนิดหนึ่งซึ่งเกิดด้วย ปัจจัยคือกรรมเป็นต้นเป็นปัจจัยแต่เราก็เราอ่ะของเราอ่ะ ให้นึกถึง ชาชักสูตร ถ้าหากว่าความยึดถือของเรามากมายขนาดไหนนะสังเกตเอาจากชาชักสูตรเอามาลองไล่ดู ตาสีจักขุวิญญาณ หูเสียงโสตวิญญาณ จมูกกลิ่นฆานวิญญาณค่อยๆไล่แล้วค่อยๆสังเกตแยกแยะพิจารณาของแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้มีความเข้าใจอย่างดี ลิ้นรสชิวหาวิญญาณกายโพธพะ กายวิญญาณมโนได้แก่ภวังค์ มโนธรรมะมโนวิญญาณค่อยๆไล่แต่ละทวารเนี่ยนะไล่กลับไปกลับมาบ่อยๆ ถ้าไล่กลับไปกลับมาบ่อยๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะอัตตสัญญาเนี่ยนะมันถอนไปเยอะเลย สังเกตดูถ้า เอาไปคิดมากๆในลักษณะนี้บ่อยๆนะ ไม่ต้องกลัวนะว่ามันเป็นอะไรคือบอกเอ๊ะนี่เป็นธรรมสัญญาจำอย่างนี้ดีดีกว่ากามสัญญามากมายมหาศาลดีกว่าพยาปาทสัญญาดีกว่าวิหิงสาสัญญาสัญญาสามอ่ะนะดีกว่าอกุศลสัญญาเหล่านั้นมากนี่เป็นธรรมสัญญาและข้อความเหล่านี้คือธัมมังสรณังคัจฉามิ อย่าลืมนะสรณะของเราคือพระปริยัติอริยมรรคอริยผล ฉะนั้นคำสอนที่กล่าวด้วยเรื่องราวเหล่านี้เป็นธัมมังสรณังคัจฉามิ เคยถามว่า ทำไมปฏิบัติไม่ใช่ธัมมังสรณังคัจฉามิ กุศลจิตที่เราเกิดขึ้นทำไมไม่เป็นธัมมังสรณังคัจฉามิ แต่พุทธโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นธัมมังสรณังคัจฉามิเคยคิดไหมทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เอาถามว่าทำไมกุศลจิต กุศลธรรมดานะ ทำไมมหากุศลจิตไม่ใช่ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิธรรมะได้แก่อะไร ปริยัติ อริยมรรคอริยผลนิพพานนี่คือเนื้อหาของคำว่าธัมมังสรณังคัจฉามิ ทำไมกุศลจิตที่เราเกิดทุกๆขณะเนี่ยทำไมไม่เป็นธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอเอากุศลจิตของข้าพเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งทำไมไม่เป็น เพราะกุศลจิตนี่เนี่ยที่เกิดขึ้นขณะนี้ ถ้าขณะที่กุศลจิตเกิดขึ้นนะเข้าไปยินดีในกุศลก็เป็น อุปาทานแล้วกุศลจิตก็เป็นอุปาทาน เป็นอุปาทานขันธ์ขออภัย กุศลจิตเป็นอุปาทานขันธ์นั้นกุศลจิตของเราเนี่ยเอาเป็นหลักได้ไหม เอาเป็นหลักไม่ได้ ถึงกุศลเนี่ยดีแต่คำสอนพระพุทธเจ้ากลับสอนให้เจริญกุศลจิตแต่กุศลจิตที่เจริญไม่ใช่เอากุศลนี้เป็นสรณะ แต่คำสอนที่กล่าวให้สอนเจริญกุศลจิตคำสอนนั้นเป็น ธัมมังสรณังคัจฉามิ เอางี้นะกุศลจิตเราเปลี่ยนแปลงไหม เปลี่ยนแปลงคำสอนพระพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยนฉะนั้นคำสอนของพระองค์สอนให้เจริญกุศลจิตตัวคำสอนที่สอนให้เจริญกุศลจิตคำสอนนั้นเป็น ธัมมังสรณังคัจฉามิแต่กุศลจิตที่เกิดขึ้นเนี่ยคำสอนบอกว่าให้พิจารณากุศลโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่กุศลถึงไม่เที่ยงก็เจริญ สอนให้เจริญนั้นพุทธโอวาทคำสอน พระพุทธพจน์หรือตันตินั่นแหละเป็นธัมมังสรณังคัจฉามิ นั้นแม้กุศลจิตของเราเนี่ยจึงไม่ใช่ธัมมังสรณังคัจฉามิจริงๆ เพราะว่าคิดมาหลายปีแล้วคำนี้ทำไมไม่เอาคำว่าปฏิบัติเป็นธัมมังสรณังคัจฉามิ คือไม่ใช่ธัมมังสรณังคัจฉามิที่ณตรงนี้นะที่เป็นพระรัตนตรัย แต่พระรัตนตรัยคือธัมมังสรณังคัจฉามิสอนให้เจริญกุศลจิต พันคนที่ถ้ามีธรรมะเป็นสรณะต่อไปอีก ธรรมะจะสอนว่าแม้แต่กุศลจิตคุณเกิดด้วยปัจจัยนะ กุศลจิตเที่ยงหรือไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์แล้วควรหรือที่จะตามเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นตัวตนของเรา แต่คำสอนสอนว่าเจริญกุศลจิตให้มาก คำสอนเนี่ย จึงเป็นสารณะกุศลจิตจึงไม่เป็นสารณะถ้าเอากุศลจิตเป็นสารณะนะสมมติเมื่อวานของอาตมาผู้การก็เอาปลานะ บอกว่าท่านไม่เคยปล่อยปลาปล่อยปลาท่านไหนเราก็ปล่อยปลา ขณะที่ปล่อยปลาเป็นกุศลไหม เอาเป็นสารณะได้ไหม แต่คำสอนว่าด้วยการให้ทานคำสอนที่ว่าด้วยการรักษาศีลคำสอนที่ว่าด้วยการเจริญภาวนาคำสอนนั้นเอาเป็นสรณะได้ แต่กุศลจิตของเรานะที่เจริญเนี่ยดีแล้วคำสอนบอกว่าดีแต่ว่าอย่าไปยินดีกับ
กุศลที่ทำ
กุศลแค่นั้นนะ พระองค์ไม่กล่าวการหยุดอยู่แห่งกุศลสอนให้เจริญกุศลอย่างเดียวจะปล่อยกล่าวไปยายถึงอกุศลเล่าว่างั้นแม้แต่กุศลก็ไม่ให้หยุดอยู่แค่นั้นไม่ให้ยินดีในกุศล ไม่ให้แค่สันโดษในกุศลคำสอนพุทธเจ้าบอกให้ ไม่สันโดษในกุศลแต่ถ้าเป็นอัพยากตธรรมนะ ปัจจัยสี่เนี่ยสอนให้สันโดษแต่กุศลไม่ได้สอนให้สันโดษธรรมะสองอย่างที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า หนึ่งไม่สันโดษในกุศลสองไม่ทิ้งความเพียร นั้นตัวคำสอนพุทธโอวาทจึงเป็นธัมมังสรณังคัจฉามิ แต่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งต่อเมื่อเราทั้งหลายเข้าถึงโลกุตระจิตนั่นแหละของเราจึงจะได้ สภาพของตัวเองจึงจะได้ถึงระดับเป็นธัมมังสรณังคัจฉามิได้ขณะที่ได้มรรคจิตผลจิตไปแล้ว ถ้าเพียรเจริญกุศลเป็นอัตตาไหม ไม่ต้องห่วงนะถ้ากุศลจิตเกิด เอางี้นะ สมมติเลยเอาของมาเป็นพระเอาตัวอย่างง่ายดิ ไม่มีใครฟ้องเลย มันไม่มีใครตำหนิ ถ้ามาปล่อยให้จิตเป็นบาปดีไหม ถ้ามาจะคิดให้เป็นกุศลกลัวจะเป็นอัตตาเอา ตั้งใจเจริญกุศลเป็นอัตตานะโอ้นี่นะ สมมติโอ้โหเราเห็น นั่นก็ดีอันนี้ก็ดีโอ้อยากฉันข้าวเย็นเหลือเกินอย่างเงี้ยอ่ะ ถามว่าความคิดอันนี้ปล่อยให้เกิดดีไหม เอาถ้าเจริญกุศลจะเป็นอัตตาแล้วจะทำยังไงก็กลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกจะทำไงดี นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ทวนความเข้าใจว่าอัตตาคืออะไรอัตตาก็คือความสำคัญหมายว่า กุศล ตัวคนทำกับตัวกุศลมันอันเดียวกัน กุศลอันใดอัตตาก็อันนั้นอัตตาอันใดกุศลก็อันนั้นแต่นี้ไม่ได้สำคัญเลยไม่ได้สำคัญอย่างนั้นสำคัญว่ากุศลเกิดด้วยปัจจัย ถ้าหากว่ากุศลไม่เกิดเสียหายไหม ถ้ากุศลไม่เกิดก็เป็นอกุศลอกุศลเนี่ยหนึ่งเบียดเบียนตน สองเบียดเบียนผู้อื่น ถ้าจะยิ่งเป็นพระเนี่ยปล่อยให้จิตเป็นบาปเนี่ยเบียดเบียนชาวบ้านไหม เขาบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานที่ให้กับ สมณพราหมณ์ผู้มากไปด้วยกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกทานนั้นไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก ถามว่าดีไหม สมมตินะนั่งฝันหวานสมัยก่อนนะเราไปชอบอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดีไหมไม่ดีอย่างเงี้ยบาปอกุศล พระองค์บอกว่านี่ถ้าเธอคิดอย่างนี้นะเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย และก็เป็นไปเพื่อความเสื่อมถอยแห่งปัญญา แม้กระทั่งพระธรรมคำสอนที่ศึกษามาดีแล้วนะ ถ้าปล่อยให้จิตเป็นอกุศลพักเดียวแค่นั้นแหละธรรมะหายหมดเลยโอ้ธรรมะนี่กลัวโลภะจริงๆเลย ไม่รู้หนีไปไหนหมดเลยมันจะต้องรีบทำยังไงจึงจะข่มได้ ข่มให้ข่มยังไง ก็บอกว่า ข่มด้วยการพิจารณา ให้พิจารณาถึงโทษภัยต่างๆของอกุศลเนี่ยถ้าเราขืนปล่อยอย่างนี้เนี่ยอนาคตการบวชไม่ยืดแน่ อย่าว่าเจริญกุศลแล้วจะบวชก็ยังจะบวชอยู่ไม่ได้ถ้าปล่อยให้ความคิดเหล่านี้มันเกิดมากใช่ไหมฉะนั้น คำสอนจึงสอนให้เจริญสมปทานสี่ แต่คนนั้นต้องเข้าใจว่าเอาถ้าเจริญกุศลอ่ะเจริญกุศลเนี่ยเจริญได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนั้นจะต้องมีสติและสัมปชัญญะต้องรู้ด้วยว่าปัจจัยอะไรเป็นเหตุให้เกิด กุศล กุศลคืออะไรหนึ่งทานกุศลสอง ศีลกุศลสามภาวนากุศลทานกุศลจะเจริญได้อย่างไร ใช่ไหมไม่ใช่โอ้โหอยากจะได้กุศลจนไม่รู้เอ๊ะกุศลมันเป็นยังไงอีกก็ แต่อย่างนี้ก็ลำบากเหมือนกันแต่ถ้าคนนั้นต้องมีความเข้าใจว่าอะไรคือกุศลอกุศลแต่ว่าศึกษาธรรมะเบื้องต้นนี่ก็พอรู้ได้แล้วว่าอะไรคือกุศลอกุศลใช่ไหม